สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop มารีวิวรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม เขาบอกว่าคันนี้ rare item แน่นอนนะครับ นั่นก็คือ Honda CB 650F สี Tricolor นะครับผม อ๋อคันนี้เขาบอกว่าสวยงามตามท้องเรื่องแน่นอนนะครับผม เรามาชมกันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้มีอะไรกันมั่งนะ อย่างแรกนะครับโอ้โห เรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้สวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหยางหน้าเหลือๆเต็มๆนะครับผม ผ้าเบรกหน้าหลังเหลือเต็มๆนะครับ ชุดสีสวยๆสี Tricolor นะครับผม คันนี้เขาบอกนะครับ ได้ท่อนะครับ full system ของ PR2 กันเลยทีเดียวนะครับ ปลายคาร์บอนนะครับ ขอบอกว่าเสียงนี่ ทุ้มๆสุก ได้ใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ โอ้โห เรามาดูรายละเอียดซูมโฟกัสท่อกันหน่อยโอ้โหสวยจริงๆ คันนี้ rare item นะครับ ล้อสีทองโรงงานนะครับผมบอกเลย สวยๆเลยนะฮะ เรามาชม detail ฝั่งซ้ายกันดีกว่านะครับ ดอกยางหลังเหลือนะผ้าเบรกหลังเหลือๆโซ่สเตอร์เหลือๆนะครับผมพร้อมออกทริปแน่นอนนะครับ ชม detail เลยเบาะสวยๆนะครับ คันนี้มี อันนี้มันน่าจะเป็นกันรอยถังนะครับผมน่าจะเป็นของศูนย์นะ ชุดสีขาว Tricolor นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียว เรามาชมกันดีกว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะครับ สี Tricolor โอ้โหวิ่งน้อยมากๆนะครับ วิ่งมาเพียง 12,472 กิโลเองนะครับผมโอ้โห Tricolor คันนี้วิ่งน้อยมากๆคันอันนี้มีของแต่งด้วยนะครับเป็น อะไรนะ ไปตุ้มนะครับ เป็นตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะโอเคก็มีฝาปิด กระปุกน้ำมันแต่งของ H2C นะครับสองอันนี้เป็นของ H2C หมดเลยนะครับเรามาชมกันดีกว่าว่าเสียงท่อเป็นยังไงนะครับ โฟกัสเสียงท่อนิดนึง โอ้โหเสียงท่อทุ้มๆนะครับผม เสียงท่อทุ้มๆนะครับ Honda CBR ไอ Honda CB 650F สี Tricolor คันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่เพียงแค่ 159,000 บาทนะครับผม ออกรถเริ่มต้น 600 บาทนะครับผมวัยรุ่นงบน้อยถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ ย้ำว่าเครดิตต้องดีนะครับผม เริ่มต้นออกรถ500-600 บาทเองนะครับถ้าสนใจรถนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับ ร้านตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษานะครับ หรือติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจร้าน Terbikeshop หรือติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ